เรื่องแก้เรื่องศูนย์ล้อไททัน เป็นยางโอ้อย่างนี้แจ๋วเลย มุม caster ได้ camber โอเค toe in toe out ก็โอเค เดี๋ยวพวงมาลัยอาจจะเบี้ยวหน่อยเดี๋ยวปรับนิดหนึ่งบ้างพวงมาลัย เดี๋ยวก่อน อันนี้แน่นแล้วแน่นแล้วแน่นแล้ว แน่นแล้วโช้คบนแน่นแล้วไอ้นี่ก็โอเคล็อกแล้ว ล็อกแล้ว ล็อกแน่นแล้วแน่นแล้วแล้ว อ่านี่ก็แล้วนี่ก็แล้วนี่แล้ว โอเค นี่แหละแน่นแล้ว ไอ้ลูกหมากเนี่ยน็อตแน่นแล้วนี่ก็แน่นแล้วสองตัว นี่โอเคแน่นแล้ว ล็อกแล้วล็อกแล้ว อันนี้ก็ล็อกแล้วล็อกแล้ว เกียวโต้ด้วย โอ้โหซึมบอก ควายเยอะหน่อย ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่เกียวโต้รุ่นนี้ง่ายอยู่ ถอดท้องอ่างได้อยู่ ถอดท้องอ่างเหลืองกรองไม่น่าจะยาก มันพวงมาลัย power ไม่ซึม เอ เอส โอเคซ้ายขวา จบศูนย์ล้อไททัน เรียบร้อย